โอเค สวัสดีครับ อ่า วันนี้เรามาแกะกล่องกล่องสุ่มมือถือ ราคา พันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท เนี่ย จากร้านซามูไร หนึ่งหกแปด นะฮะ สติกเกอร์แปะแน่นหนาดีครับผม แน่นมาก โอเคนะฮะ เรามาลุ้นพร้อมๆกันฮะ จะได้โทรศัพท์รุ่นอะไร โอเค แกะเลยนะ แกะเลย แกะเลย มือเดียวเนี่ย แต่ข้างในรู้สึกว่าหนักมากเลย อะไรก็ไม่รู้ เป็นมือถือ เป็นมือถือแต่ไม่รู้จะรุ่นอะไร มือข้างเดียวเนี่ย ขออนุญาตแกะก่อนนะ เนี่ย เฮ้ย สีส้มป่ะ น่าจะเป็นเรียวมี แล้วก็มีสองด้วย เนี่ย มีสอง มีสอง มีสองอังเปาด้วยนะ เนี่ย สีชมพู แน่นมากเลย โอ้ ขอให้เป็น iPhone นะฮะ เจอแล้ว นี่ไง อย่างแรกเราก็ กระดาษ น่าจะเป็นใบรายการนะฮะ น่าจะเป็นใบรายการ นี่ใบรายการ เอ่อ เป็นรุ่นอะไรอะไรเขาก็บอกอยู่ในนี้ โอเค มือสั่นนะมือสั่น ราคาพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท เก้าสิบเก้าบาท นี่เป็นใบสลิป พันหกสี่สิบเก้าบาท แล้วก็อันนี้พระเอกของเรา เฮ้ย จริงไหมเนี่ยฮะ ขอให้เป็นเสี่ยวมีแล้วกัน เป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้วันเนี้ย อืม โอ้โห คิดว่าเป็นเสี่ยวมี เนี่ย เดี๋ยวแกะดูพร้อมๆกัน เป็นรุ่นอะไร อืม มันจะเป็นของจีนหรือเปล่าวะ อืม เฮ้ย ซองอังเปา โอ้โห เป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้ นี่ ตัวไอเลย แต่เป็นของใหม่ฮะ มือหนึ่ง อือหือ ได้อังเปามา ยี่สิบบาทครับ อ๋อ สาใส่มาด้วย ยี่สิบบาท ขอบคุณมาก ยี่สิบบาท ให้ขนมลูก นี่ฮะโทรศัพท์ ถ้าให้ดีๆนะ ทุกคนก็เก็บเงินไว้ดีกว่า นี่จะเป็นกล่องสุ่มนะ เราเสี่ยงดวงเอา ถ้าได้เอ่อพวก Oppo Vivo อะไรก็ดีหน่อย Realme ก็ดีหน่อย แต่ยี่ห้อพวกนี้ไม่ค่อยรู้จักเลย จะดีหรือเปล่า ชุดขายกี่วันเจ๋งหรือเปล่า ถ้าให้ดีทุกคนเก็บเงินดีกว่า เก็บเงิน สองพันกว่าบาท ประมาณ สองพันเก้า เพิ่มเงินนิดหน่อย บายปุก Oppo Vivo Samsung ถ้า Oppo มือสองก็ สองพันกว่าบาทนะ ได้ของแท้ด้วย ไม่ตัวนี้ เบามากเลย เดี๋ยวผม ใส่ใช้เบ็ดข้างนอกด้วย เนี่ย มีเคส มีฟิล์มกันร้อย ก็ใส่ชาร์จ ก็แบตเตอรี่ หูฟัง โอเค อืม อืม แต่ Oppo Vivo ก็โอเคนะเฮ้ย ก็ได้รุ่นอะไรก็ไม่รู้ นี่แหละกล่องสุ่ม ถามว่าคุ้มไหมก็ สำหรับผมนะ คุ้มหรือเปล่า น่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ พันหก ถ้าพันหกไปซื้อที่ร้านที่มือสองน่าจะได้ Oppo Vivo โอเค คลิปวิดีโอนี้ขอเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ อืม ไอคอน iPhone ด้วย <laughs> iPhone ปลอมๆเหรอ เดี๋ยว setting อืม เป็นหหน้าจอ หกจุดหก นิ้ว ไอ พี เอส อะไรก็ไม่รู้ เป็น Android แปด สี่ core แรม สอง จิก รอม สามสิบสอง จิก รองรับ สี่จี แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์ ไม่น่าเอาเลย โอเค จะรอดไหมเนี่ย เลย เบื่อบ้าไอ้โทรศัพท์ปลอมๆอย่างเงี้ย ช้าครับ เห็นไหม มันไม่ตามนิ้วเลย อืม อย่าบอกทุกคนว่าอย่าอย่าซุ่มนี่ว่ะ ซื้อใหม่ดีกว่าเยอะ <laughs> เก็บเงินได้ สองพันกว่าบาทไปซื้อใหม่ดีกว่า Motorola แอล จี อย่างเงี้ย มือสอง มือหนึ่งก็สามพันกว่าบาทครับแม่ vivo Oppo อย่างนี้มันพอใช้ได้เท่านั้นเองเออ เดี๋ยวลองใส่ไฟไฟดูถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู รุ่นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเช็คราคากัน เฮ้ยเชื่อมต่อ เชื่อมต่อแล้ว โอเค กล้องถ่ายรูปดิ โอเค เดี๋ยวรีวิวเต็ม เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับผม ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้กดไลค์ กด subscribe ครับ แล้วก็วิดีโอเต็ม กดคอมเมนต์มาฮะ ถ้าอยากให้ทำวิดีโอเต็มกับโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้ กดหนึ่งมาฮะ แล้วก็เดี๋ยวทำให้ดู จะดีแค่ไหน คุ้มหรือเปล่าฮะ อืม ทุกคนไม่มีเงินยาดีกว่า เก็บเงิน บอกแล้ว เก็บเงิน นี่เป็นกล่องสุ่ม นี่แหละ เดี๋ยวเราดูใบกระดาษใหม่เนี่ย เมื่อกี้ใส่ดีใจว่าได้เป็นรุ่น หัวเว่ย หัวเว่ยก็ดีนะ อะไร Oppo Vivo iPhone อืม มาได้รุ่นอะไรก็ไม่รู้นี่ มีกระดาษนี้มั้งวะ ไม่รู้ว่าทุกคนรุ่นอะไรอ่ะ ให้ เดี๋ยวไปเช็คใน Lazada ราคาเท่าไหร่ โอเค บ๊ายบาย เจอกันที่วิดีโอหน้า จบแค่นี้ เมื่อกี้มือสั่นแต่นี้มือไม่สั่นแล้วแม่ง ใส่ไปยี่สิบบาท <laughs>